ネギはある。
สวัสดีค่ะเมามอยเมามอยตอนนี้เราอยู่ในครัวดิบศรีนะคะ มีพี่ดอกเข็มด้วย เพราะว่าเราจะมารีวิวปลามากุโร่ผัวอย่าพึ่งนี่มากุโร่
ซึ่งปลาอันนี้นะคะ เป็นปลาที่เราซื้อมาจากตลาดคัตสึอุระชิโฮ โอโรชิอุริชิโจ ชื่อเรียกยากมากนะคะ ตลาดอันนี้ชื่อยาวๆ เป็นตลาดปลาที่เราซื้อมาจากจังหวัดวากายามะนะคะ จุดเด่นของตลาดนี้นะคะ ก็คือว่ามันเป็นปลามากุโร่ที่ไม่ได้ผ่านการแช่แข็งมาก่อน เขาก็จะเอาปลาที่คัดมาแล้วนะคะ เอามาวางไว้แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอามาตัดแบ่งเป็นส่วนๆขายแบบนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าชิ้นมันใหญ่มากๆนะคะ แล้วเราก็นั่นแหละค่ะตำมาแล้ว1ชิ้นนะคะ เพราะว่าถามจากคนที่ไปด้วยกันมาเนี่ย เขาก็บอกว่าปลาที่นี่นะคะ ด้วยความที่มันสดมากเนาะ เราสามารถซื้อแล้วก็เอามาแช่แข็งได้เองนะคะ คือต่อให้เอามาแช่แข็งแล้วเนี่ย มันก็ยังอร่อย มันไม่ใช่ว่าปลาแช่แข็งมันไม่อร่อยนะ มันก็อร่อยเหมือนกัน และนี่ก็คือสภาพเรานะคะ ที่แบก <laughs> เอาใส่ลังกลับมาขึ้นชินคันเซ็นนะคะ
うわ、すごい魚の匂いする。
すげえ。んそう。
สดในสดนะบอกเลยมากุโร่อันเนี้ย
うん。
จะบอกว่าปลาอันนี้นะคะ มันเป็นปลามากุโร่ที่จับขึ้นมา แล้วก็ยังไม่เคยผ่านการแช่แข็งมาก่อน ชิ้นเนี้ยหนัก2กิโล ฉันซื้อมา ที่ราคา 14,000 เยน
キャロット、
หั่นยังไงอ่ะ โอ้ มันมีเส้นแบบนั้นเหรอ
うん。
まあ、ネジ、キャロット。
เนื่องจากว่าเราซื้อมามันใหญ่มากนะคะ เราก็จะ
うん。
ทำการหั่น แล้วก็วันนี้ก็จะกินอันที่แบบว่ามันเป็นโทโร่ก่อน ว้าว เนื้อแบบแดงสวยมาก มันก็มีนะบางส่วนที่เป็นตลาดปลาที่เป็นปลาสดนะคะ แบบหมายถึงว่าไม่ได้ผ่านการแช่แข็ง แต่ว่าตลาดที่เราไปเนี่ย นาจิคัตสึอุระเนี่ย มันเป็นตลาดที่ไม่มีปลาแช่แข็งเลยนะคะ เขาไม่มีแม้กระทั่งห้องแช่แข็งนะคะ ที่ตลาดปลาเนี่ย ใหญ่มากเลยใครล่ะ ปกติเราซื้อปลามากุโร่ ใครจะมาหนังปลา มีเห็นน้องไกเคยเห็นเปล่า
で、これ。
อันนี้คือเราทำการหั่นแบ่งเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะเลโต แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะกินวันนี้ที่ซึ่งอันนี้เป็นปลาที่ไม่เคยเลโตมาก่อน ตอนแรกเราก็คิดนะว่าฉันจะซื้อมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะวะ แต่ว่าคุณขวัญนะคนที่ไปด้วยกันนะเขาบอกว่าซื้อไปแล้วเราก็ไปเลโตเองก็ได้ เลโตคือแช่แข็งเองก็ได้นะ นี่ได้มาทั้งหมด ไม่นับที่กินวันนี้นะคะ เหลือเอาไปเก็บ 1 2 3 4 5 6 ชิ้น แล้วก็ชิ้นแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลย เดี๋ยววันหลังเราก็อาจจะมีครัวดิบศรีไลฟ์นะคะ งัดตัวนี้มา ทำกิน นิ่มมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ ดูดิ ส่วนปลาที่เหลือนะคะ เราก็เอาไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาทิชชู่สำหรับใช้ในครัวนะคะ ซับน้ำให้แห้งให้หมดเนาะ ในส่วนนี้นะคะ มันเป็นส่วนที่ค่อนข้างเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่กินเนาะ ก็ตัดทิ้งออกไป แล้วก็ตรงข้างๆนะคะ ไอ้ตรงที่เป็นแบบเมือกเมือกสีขาวๆตรงนั้นนะคะ ก็คือเลาะออกให้หมดนะคะ มันเหนียวกินไม่อร่อยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆหั่นเนื้อปลานะคะ โดยวิธีการแล่ปลาที่ดีก็คือไม่ใช้แบบเขาเรียกอะไรอะ วิธีการแล่ปลาที่ดีก็คือไม่เฉือนปลานะคะ ไม่เฉือนแบบฟันปลา ไม่เฉือนไปข้างหน้าข้างหลังอะไรเงี้ย
これ開けて。
ก็คือ ใช้ตรงส่วนหลังของมีดนะคะ แล้วก็แบบเฉือนมาครั้งเดียว แบบนี้นะคะ
液ごと入れるの。
แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ทั้งหมด เอาชิ้นใหญ่ๆหน่อย อร่อย มันน่าดี ว้าすごい。もりもり。もり。
ちょっと。
もりもり。めっちゃもりもり。
うん。わお。あ、生マグロこんな感じなんだ。
<laughs> どんな感じมันเป็นยังไงคะ
うん。生って感じ。美味しい。美味しい。
นามะ คือนามะ
すげえ。超粘ってる。
เป็นไงคะ
生。
หืม
生。
นามะ
うわ、柔らかい。
うん。
นิ่ม อุช อุช
うん。うん。生。
น้ำ <laughs> อร่อยนะ
うん。
อร่อยนะ เรากินมั่ง คือเราอะกินมาแล้ว จากที่นู่น อร่อย คือแบบมันอร่อยมาตั้งแต่ที่นู่นแล้วอะ
うん。うまい。
มาจริงๆ ถ้าไปที่วากายามะเนี่ยนะ เขาจะมีวาซาบิ ที่แบบเอาไว้กินกับ
うん。
ซาชิมิโดยเฉพาะ แม่ก็ไม่รู้นะว่ามันไม่
うん。
special ยังไง แต่เขามีขายเลย
わさび。
ใช่
うん。
sorry นะไม่ได้ซื้อมา
あ、でもあの辺も山だから、
อืมใช่ใช่วาซาบิ
わさび美味しそうだよ。
ที่ อื้อหือใหญ่สัสจัง 柔らか
ね、柔らかいね。
いนิ่มมาก นิ่มมาก อร่อย และแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยข้าววรรณภพนะคะ ข้าวเติมวิตามิน B1 B2 B3 และธาตุเหล็กนะคะ หุงได้เลย ไม่ต้องล้างนะจ๊ะ วรรณภพสปอนเซอร์ของเราเอง
ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。